วิวสวยมาก ชอบมากเลย ไหนนก นกอยู่ไหน
ไม่มีนกเลยสักตัว
นกอยู่ไหน นกหนีมาแล้ว
เออ
วันนี้น้องเฌอมาพักที่นี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้วิวดีค่ะ ปะเราไปกินข้าวปะ
ไปไป
เอาเอาเอาหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว <laughs> จ๊ะ อะไรอะลูกหมูเด้ง มองดูหมูเด้ง รีบมาเลยแม่หิวข้าวแล้ว อุ้ย ขี่เปหลับไปเลย ตื่นมาแล้วกินน้ำก่อน เราจะไปไหนคะ เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ใช่ปะ ไปลูกกลับบ้านแล้วปะ ไม่กลับไปเที่ยวต่อ let's go
เที่ยวไหม
อ่าไปเที่ยวแล้วไป ชวนกลับบ้านไม่กลับ จ้าอะไรอีก จ้า
หรือจะไปเที่ยวไหม
ปะปะปะมาเร็ว วันนี้พาน้องเฌอมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ เขาห้ามกินนะลูกจับเฉยๆนะ โอเคไหมโอ เออ โอเคอ่ะ
เอ้ยไม่กิน
อ้าว โอเคนายบอกโอเคไง
ไม่กิน
จะเอาป่ะลูกนี้
เอาเอา
โอเค เอาใส่นี่ไว้ โอเค
<laughs>
อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่นี่ไง
อ่ะน้องเชอ
ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหม
อ่ะ
อ่า
แม่ตัดให้อ่ะ อ่ะ ใส่ตะกร้าเดี๋ยวลูก
เก็บแต่ลูกเล็กๆอ่ะ
ไม่เขาเก็บลูกแดงๆ
นั่นแหละเล็กๆใหญ่แล้วสิ
<laughs> เขาเน้นเก็บลูกแดง
เดี๋ยวไปวางไว้มันก็สุกเพิ่มใช่ไหม
ๆอืม
อ่า
ไม่รู้
วางไว้ เอาไหม
อามี
เอา เอาไหม
อามี
เอามี
เออ
น้องซันพามาดูดอกไม้ อ่ะ มุมนี้สวยมากเลยลูก มุมสวยมาก อ้ำงำมีตากล้องส่วนตัวนะทุกคน เดี๋ยวน้องเฌอจะขึ้นไปดูวิวตรงนู้น
เออ
ว้าว วิวสวยมาก น้องเฌอมีเพื่อนแล้วนะ มีต้นซากุระด้วย ดีไหม กลับไหม เที่ยวมาปะไปอาบน้ำ ไป ขี้เกียจอาบน้ำเหรอ หนาวเหรอ อาบน้ำเร็ว ไปเร็วอาบน้ำ จะนอนแล้วเหรอ อาบน้ำไป ไป ไม่ได้นะลูกนอนเลยไม่ได้นะ ลูกไปอาบน้ำ